เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็มาอยู่กันใน LINE เกมเศรษฐีอีกเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มีอีเวนต์เข้ามาใหม่นะครับ เป็นอีเวนต์การ์ดตัวละครนั่นเองนะ ซึ่งก็เป็นการเลหลังการ์ดตัวละคร meta นะครับ แล้วก็มี costume มาใหม่ด้วยนะครับสำหรับการ์ดตัวละครสุดสาครเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันดีกว่านะครับว่า อ่า มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ แล้วก็ควรทำหรือว่าควรข้ามนะสำหรับอีเวนต์นี้นะครับอ่ะ โอเคครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ พามาดูก่อนนะครับว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับอืมผมอาจจะไม่ได้บอกนะครับว่ามันตามหายังไง เพราะว่ามัน basic ทุกคนน่าจะพอเข้าใจอยู่แล้วนะ ตัวหลักๆที่มาเลยสามตัวนะ จะมี อ่าแอคเนทานะครับ สุดสาครแล้วก็เทพีอัคคีผีเสื้อสมุทรนั่นเองนะครับอ่ะทีนี้นะครับ สามตัวเนี้ยนะครับ อันนี้ผมจะคลิปนี้อาจจะสั้นๆแล้วกันนะครับ เพราะว่าไม่อยากอธิบายนาน เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวอีกนะครับ เอาแค่กระทัดรัดพอเข้าใจได้ นะครับ ตัวแรกเลยนะครับแอคเนทาแอคเนทาเนี่ยเป็นการ์ดตัวละคร meta ที่ เรียกได้ว่าเป็นนอกกระแสนะครับ ไม่ค่อยได้รับความนิยมสักเท่าไหร่นะครับ แต่ถามว่าเก่งไหม เก่งมากๆ เก่งโคตรๆนะครับ แต่ว่าความเก่งของน้องนั้นมีข้อจำกัดนะครับ น้องจะเก่งมากๆในแผนที่อ่าโรงงานขนมเท่านั้นนะครับ แผนที่อื่นเนี่ยก็เป็นแค่การ์ดตัวละครธรรมดาธรรมดาตัวหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครไม่ได้เล่นเฉพาะแผนที่ก็จะข้ามมาข้ามได้นะครับสำหรับตัวนี้นะ แล้วก็สุดสาครครับ สุดสาคร สุดสาครเนี่ยมันเป็นการ์ดตัวละครที่ยืดหยุ่นนะครับ เล่นได้แทบทุกด่านยกเว้นแผนที่โลกเล่นยากนะครับ แต่ว่าถามว่ายุคนี้เล่นเล่นแล้วเสถียรหรือเปล่านะครับ ก็ ลดความเสถียรลงมานิดนึงเพราะว่าเนื่องจากตัว meta ล่าสุดที่เข้ามาเนี่ยคือน้องชาชาใช่ไหมซึ่งน้องชาชามีดอกไทยผ่านทำให้สุดสาครเนี่ยแอบเล่นยากขึ้นนิดนึง แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าสุดสาครเล่นไม่ได้นะครับ สุดสาครยังคงเก่งเหมือนเดิม เพียงแต่ว่า ถ้าเจอน้องชาชาเนี่ยจะเล่นยากกว่าเดิมหน่อย แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ มันก็ยังเก่งเหมือนเดิมแหละเนาะ ซึ่งถ้าเกิดเจอน้องชาชาเนี่ยก็มีวิธีเล่นในแบบของมันนะครับ ซึ่งเราก็แค่พยายามเลี่ยงการวิ่งผ่านตัวเขาแค่นั้นเอง สรุปคือสุดสาครเนี่ยยังเก่งแล้วก็ยัง full power เหมือนเดิม เพียงแต่มีตัวละครมาขัดแข้งขัดขานิดหน่อยนะครับ เป็นอุปสรรคก็ไม่ได้เป็นปัญหามากขนาดนั้น เราก็พยายามแก้ปัญหาด้วยทักษะในการเล่นเอาก็ยังพอได้นะครับ ขออภัยนะครับ ถ้าเกิดว่ามีเสียงแมวรบกวนพอดีบ้านผมเลี้ยงแมวนะแล้วมันขึ้นมาข้างบนครับ อ่ะโอเค ต่อมานะครับเทพีอัคคีนะครับผีเสื้อสมุทรนะตัวนี้ยังคงเก่งยังคงเก่งและอยู่ระดับต้นๆอยู่หัวตารางอยู่ นอกจากการที่ว่าน้องโดน nerf แล้วเนี่ยก็ไม่มีอะไรไปติน้องได้เลยนะครับ เพราะว่าอ่า ปัจจุบันก็คือมี costume ให้เราเลือกใช้แล้วเป็น costume ที่สองก็มีเป็นคอร์สป้องกันอัญเชิญนะครับ แล้วจี้เครื่องรางล่าสุดที่เข้ามาในอีเวนท์ที่แล้วก็คือเป็นจี้ sup ตัวน้องด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็คือยังเก่งอยู่นะครับ สรุปเลย อ่าทั้งสองตัวเนี้ยยังคงเก่งแล้วก็ พลังสเกลพลังใกล้ๆกันเลยนะครับ แต่ว่าอ่าตัวเนี้ยนะครับมันเก่งมันเก่งกว่า สอง ตัวนี้นะ แต่เก่งเฉพาะแผนที่ ถ้าเป็นคุณเนี่ยคุณจะเลือกการ์ดที่เก่งเฉพาะทาง หรือเก่งแบบครอบคลุม อันนี้ก็ไปเลือกกันเอง แต่ถ้าเก่งแบบเฉพาะทางก็คือเก่งกว่าจริงๆนะน้องแอกเนธาเนี่ยไม่มีใครหยุดเขาได้จริงๆ ถ้าเป็นแผนที่โรงงานขนมนะครับ จะมีก็แค่เดี๋ยวจะหาผมอวยอีกไนกี้ที่ใส่ skill ลูกเต๋าแตกแล้วก็ debuff กุหลาบไปนะ ถึงจะพอสู้กับน้องได้ ถ้าเกิดว่าน้องได้เล่นคนแรกน้องก็แพ้ไนกี้เหมือนกันนะครับ แต่ก็นั่นแหละนะ อย่าหาว่าอวยเลยนะครับ มันอยู่ที่ใครทำคนแรกนะ อ่า ถึงแม้ว่าจะเป็นด่านโรงงานขนมก็ตาม ใครทำคนแรกแพ้เหมือนเดิมครับสำหรับสองการนี้นะ อ่ะโอเคครับ ก็เดี๋ยวพาไปดูนะครับในส่วนอื่นนะครับว่า มีอะไรบ้างที่เข้ามาใหม่นะครับ คือ costume นะครับ costume เนี่ยน่าสนใจมากเลยนะครับ costume มีอะไรมาใหม่บ้างนะครับ มีน้องแอคเนธาเหรอนะครับ คอร์สนี้ทำอะไรได้ เมื่อตกที่ของฉัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ผนึกการยกเว้นท่าบันทางของฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดภายในแถว อันนี้ ไม่ดีเลยครับ ไม่ต้องไปหาทำนะครับ อันนี้ผมแนะนำข้ามนะครับ ไม่ต้องไปแตะมันนะครับ ต่อมานะครับ เมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันหรือก่อสร้างโดยตรงโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เปิดโอลิมปิกในพื้นที่ที่เราเลือก แล้วก็สร้างแลนด์มาร์คอัตโนมัติดึงสี่ช่องหน้าหลัง อ่า อันนี้เป็นคอร์สสุดสาครนั่นเอง ซึ่งคอร์สตัวนี้ถามว่าดีกว่าเดิมไหม แน่นอนว่ามันเป็นจัดโอลิมปิกมันดีกว่า ถึงแม้ว่ามันจะดูดแค่สี่ช่อง อันเก่ามันดูดห้าช่อง แต่อันเนี้ยมันดีตรงไหนรู้ไหมมันสามารถที่จะเลือกได้ครับ ว่าเราจะเปิดจัดโอลิมปิกไหม มันต่างจากคอร์สเดิมที่ไม่สามารถที่จะเลือกได้ เข้าใจไหมอ่า ไอตรงเนี้ยนะครับ ผมจะบอกว่า ถ้าเกิดว่าใครนะครับที่มีสุดสาครแล้วยังไม่มีคอร์สอ่ะ ควรอย่างยิ่งที่จะเติม เพราะว่ามันโจมตีเยอะขึ้นนะครับ อ่า แล้วก็อีกอย่างก็คือมันสามารถจะ control ได้แล้วว่าเราจะจัดโอลิมปิกหรือไม่จัดนะครับ อ่า แต่ว่าอันเก่าเนี่ยมันจัด มันไม่ใช่ว่าจัดดิ มันเขาเรียกว่ามันเป็นการ control ไม่ได้ มันยังไงมันก็จะดึงตกลงมาอยู่ดีนะครับ เนี่ยไอคอร์สเนี่ยครับ อ่า อันเนี้ยคือเป็นเคสบังคับที่ว่าดึง ให้ตกลงมาทำให้มันเกิดผลเสียยังไงรู้ไหมเวลาเราไปเล่นกับ อ่า skill ขังคุกอย่างเงี้ยครับ เวลาที่เราขังคุกได้อะแล้ว skill ดูดมันออกอะมันจะขัง แล้วมันก็จะดูด ฝ่ายตรงข้ามตกกรงมา โดยที่ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยโดนขังก็จะตกลงมาเหมือนเดิมเหมือนขังฟรีไปเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นจัดโอลิมปิกเนี่ยเราสามารถที่จะเลือกได้ครับ ถ้าเราขังได้ เราไม่จัดงานแล้วเราปล่อยเขาอยู่ในกรงได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยคอร์สนี้ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัด และควรทำอย่างยิ่ง ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่คอร์สที่แบบที่ทุกคนอาจจะ request หรือต้องการกันมาอย่างยาวนานก็คือคอร์สป้องกันขโมยเงิน หรือคอร์สเหาะเหินเริ่ม turn คอร์สแบบที่มีสไลด์เริ่ม turn อะไรเงี้ยอาจจะไม่ใช่แบบนั้น แต่ว่าคอร์สนี้ก็ไม่แย่ครับ เพราะว่ามันสามารถที่จะล้างพื้นที่ล้างสิ่งที่ตั้งล้างนู่นล้างนี่ได้ แถมมันยังเป็น skill โจมตีเพิ่ม และสามารถเลือกได้ด้วยว่าจะโจมตีหรือไม่เวลาที่เขาโดนขังคุกเนี่ย เราก็ไม่ต้องที่จะไปจัดงาน แต่ถ้าเกิดว่า ฝ่ายตรงข้ามยังไม่โดนขังคุกเนี่ยเราสามารถใช้ skill นี้เพื่อทำลายหมวกฝ่ายตรงข้ามได้ พอหมวกฝ่ายตรงข้ามหมดปุ๊บเนี่ยเราสามารถใช้หมัดเตะที่เราใส่เข้าไปในเซตจี้สุดสาครอะเตะเขาให้ติดกรงแล้วสามารถขโมยเงินเขาได้โดยที่เขาจะป้องกันเราไม่ได้เลยนะ นี่คือข้อดีมากๆเลยนะ ก็อยากจะบอกว่าถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้เติมคอร์สอ่ะอันเนี้ยเหมาะสมมากๆที่จะเติมแล้วก็มันดีกว่าคอร์สที่มีก่อนหน้านี้แน่นอน ส่วนคนที่ อ่าเติมคอร์สไปแล้วนะครับ อันนี้ผมก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยแล้วกันนะครับ กับคอร์สก่อนหน้านี้ที่มันไม่ดีเท่าคอร์สปัจจุบันที่มันเข้ามา อันนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าจะเติมคอร์สใหม่เข้าไปไหมหรือว่าจะเอาแค่คอร์สเดิมนะครับ แล้วแต่แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีคอร์สเนี่ยแน่นอนว่าควรจะต้องทำนะครับ เพราะมันเก่งขึ้นแน่นอนนะครับอ่ะ ทีนี้นะครับ ก็ ถามว่าการ์ดตัวละครที่เข้ามาในรอบนี้ควรจะต้องทำไหมส่วนตัวเนี่ยผู้เล่นใหม่เนี่ยควรต้องทำเทพีอัคคีแหละครับ ส่วนสุสาครเนี่ยมันใช้จี้เฉพาะเยอะไปนิดนึง แต่ก็ไม่ได้แย่นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณมีพวกแบบจี้ support มันแล้วมีป้องกันขโมยเงินเป็น off อ่ะอ่ะผมจะแนะนำอย่างนี้ละกัน ใครที่ไม่มีจี้กันขโมยเงินอ่ะข้ามสุสาครไปแล้วไปทำเทพีอัคคี ส่วนใครที่มี off ป้องกันขโมยเงิน หรือมีเจ็บจี้ป้องกันขโมยเงินอ่ะคุณสามารถที่จะเล่นสุดสาครได้ ใส่อ่าป้องกันขโมยเงินเข้าไปนะครับ แล้วก็จัดเซตให้มัน มันก็จะเล่นได้และโหดเลยนะครับ ยิ่งถ้ามีคอร์สยิ่งโหดเลยตอนนี้นะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมเคยบอกไปว่าการที่มีดูด จัดโอลิมปิก แล้วก็มี skill โจมตีเตะในตัว หรือว่ามีเชิญเพิ่มในตัวอย่างเงี้ย มันดีมากๆเลยนะ เพราะว่ามันสามารถทำลายหมวกฝ่ายตรงข้ามให้หมดได้ไวมาก แล้วพอหมวกหมดเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องขังคุกภายในแถวก็ได้ เราโจมตีด้วยหมัดเตะเขาก็จะโดนเตะติดกรงเหมือนกัน skill ก็จะไม่ทำงานเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนเป็นการ อ่าเคสบังคับแบบ fix เลยว่าถ้าหมวกหมดเมื่อไหร่เนี่ยคุณโดนแน่นอนแหละ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์ในการใช้หมัดเตะเนี่ยมัน เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์มันสูงอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นคือไม่ต้องคิดให้ยากนะครับ คอร์ส support กับสุดสาครได้ดีมากสำหรับคอร์สรอบนี้ แล้วก็เทพีอัคคีเนี่ยเซตมันจัดอิสระอยู่แล้วนะครับ จะจัดยังไงมันก็เก่งนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดให้มันมากความนะครับ อันนี้ใครไม่มีควรจะหานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครมีหมิงหมิงแล้วจะข้ามก็ได้ เพราะว่าช่วงนี้หมิงหมิงก็กลับมาเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ <laughs> เออ แต่ก็นั่นแหละอย่างที่บอกไปนะครับว่าตัวทั้งสองตัวเนี่ยนะครับมันดีเสียต่างกัน ส่วนน้องเอเนทาเนี่ยก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็แนะนำแค่คอร์สเก่าเท่านั้นนะสำหรับน้องเอเนทาคอร์สใหม่ไม่ดีเลยนะครับ ก็ประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับสำหรับอีเวนต์นี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มันเป็นแค่อีเวนต์การ์ดเลยหลัง แล้วก็อยากจะให้ทุกคนน่ะอ่า ตัดสินใจทำการ์ดตัวละครที่ตัวเองลงทุนเติมคอร์สได้จะดีที่สุดนะครับ เพราะว่าอ่าคอร์สของทั้งทุกตัวเนี่ยมันมีผลต่อรูปเกมมากๆเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ทำคอร์สอ่ะผมแนะนำไปทำผีเสื้อกับสุสาครสักตัวหนึ่งนะครับ เพราะว่า มันยังพอเล่นได้ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ทำเลยนะครับ แล้วมีตัวดีๆอยู่แล้ว อันนี้ผมเทียบในกรณีที่คุณมีการ์ดตัวละครเก่งๆอยู่แล้ว เช่น ถ้าคุณมี อ่าตัวละครอื่นๆอะที่มันเก่งๆอยู่แล้วอะเช่นตัวอะไรบ้างนะครับชาชาอย่างเงี้ยอะสมมติคุณมีชาชาอยู่แล้วมีหมิงหมิงอยู่แล้วนะครับหรือมีตัวอื่นๆไอริสอย่างเงี้ยครับมีอยู่แล้วอย่างเงี้ยคุณจะข้ามอีเวนต์นี้เพราะคุณไม่ได้มีทรัพยากรมากพอที่จะปิดหรือเติมคอร์สมันอะก็ข้ามได้นะครับเพราะว่าไอริสยังเก่งอยู่เนาะหรือชาชาก็ได้นะครับอ่าหรือเมเรียวอย่างเงี้ยอาจจะน้อยลงแต่มันก็ยังเก่งอยู่นะครับก็ยังแบกไอดีได้อยู่อันนี้ในกรณีที่คนประหยัดจริงๆเนาะอืมประมาณนี้ผมแนะนำได้ประมาณนี้แต่ถ้าเกิดว่าคนชอบก็จัดเลยครับชอบก็จัดประหยัดทำไมแค่นั้นแหละโอเคสำหรับอีเวนต์นี้ก็น่าจะมีเท่านี้ครับผมมาแนะนำสั้นๆนะหวังว่าจะช่วยประกอบการตัดสินใจได้แล้วผมก็ได้บอกไปแล้วว่าคอร์สสุสาครมารอบนี้ดีมากส่วนผีเสื้อเนี่ยมีคอร์สก็โหดขึ้นแต่ไม่มีคอร์สก็เล่นได้เพราะปัจจุบันเซตจี้ของผีเสื้อมันล้ำแล้วถ้าเกิดว่าเซตคุณถึงเนี่ยไม่ต้องมีคอร์สก็ได้ก็เก่งเหมือนกันแต่ถ้ามีคอร์สก็จะเก่งขึ้นไปอีกแล้วแต่ละกันว่าจะทำคอร์สหรือเปล่านะครับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าเกิดว่ามีข้อสงสัยประการใดคอมเมนต์ได้นะเดี๋ยวผมจะมาไล่ตอบให้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบายจุ๊บๆรักทุกคนนะครับไปแล้ว